กับสบายดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะ คือ ก็บ่อยากบอกให้มันเป็นประเด็นนะแต่มันก็ยังเป็นประเด็นอยู่ทุกคน คือเมื่อวานนี้เนาะก็ได้เดินทางมาจากบ้านคำศรี ข้อยก็ไปเบิดครอบครัวหั้นแหละก็ไปซอย นั่นนี่ปกติก็ ความหมายเฮาคาเวียกก็บ่ไปก็ได้ ฝากเงินไปแล้วก็แล้วแต่ว่า หมู่กันเด้มันก็ต้องไปอบอุ่น ก็พาไปเบิดลูกเบิดครอบเบิดครัวนั่นนี่นี่แหละ มาบัดนี้มื้อไปฮะก็คือทุกคนเห็นแหละเนาะข้อยก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ว่าเขาถมดินอยู่ในเฮือนข้อยนี่นะ ความหมายเขาถมดินเนาะเฮาก็ต้องมาเบิ่งเฮือนว่าเขาถมจักรถจักรถ เฮาก็ต้องมานับมาเบิ่งกับเขาเฮาเป็นเจ้าของเฮือนหั้นเด้แม่นอยู่ว่าให้สร้างเบิ่งก็ได้ แต่ว่าเขาก็ สร้างก็มีเวียกหลายอย่างหั้นนะ คนถมดินเฮาก็บ่ได้ว่าเขาโกงนั่นนี่ดอกบางเทื่อเขาอาจจะลืมนะบ่มีคนจดบางเทื่อเขา รถหนึ่งก็600,000เนาะบางเทื่อ เขา ถม40รถแล้วเขาไปบอกว่า50รถ ไผสิฮู้นำเด้คันบ่มีคนเบิ่งหั้นนะ ข้อยก็เลยมามื้อสุดท้ายข้อยก็ถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปว่า กลับบ้านก่อนเด้อเพราะว่ามีงานมีเวียก ข้อยก็มาถ่ายคลิปมาจากบ้านคำศรีเมื่อวานนี้เนาะ ในคลิปข้อยก็บอกว่ากลับบ้านก่อนเด้อคำศรีเพราะว่ามีเวียกเฮือนหั้นนะ มีเวียก ข้อยกลับมาวานนี้ข้อยก็มาแวะเบิ่งว่าเขาถมแล้วหรือบ่ก็มาแวะเบิ่งเนาะ มันก็มีคอมเมนต์หนึ่งไปคอมเมนต์ว่า นี่บ่เวียกเจ้าว่าซั่นนี่บ่เวียกเจ้านี่บ่เวียกเจ้าฟ้าวมาเบิ่งเฮือนมาถ่ายคลิปกับเฮือนใหม่นี่บ่ ฮู้อยู่ดอกว่ามีเฮือนใหม่สิถ่ายอิหยังกระดักกระดอว่าซั่น
เกือกแล้วลูกมึงกันบิ๊กเลย
ฮะ
เกือกขี้ดินบ่ได้ดินแรกเกือกบาดนี่
ปกติมันอยู่แล้ว นี่บ่เวียกเจ้าว่าซั่นมาถ่ายเฮือนนี่บ่ฮู้แล้วว่าเจ้ามีเฮือนหั้นนะคนอื่นเขายังบ่ถ่ายคือเจ้าอ้าวก็นี่แหละเวียกข่อยเนาะมันก็ต้องมาเบิ่ง มาเบิ่งมันบ่มีแนวเฮ็ดก็ต้องได้ถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็เพียงแค่เลื่อนผ่านอยากเบิ่งแนวที่มันม่วนแนวตลกก็ไปเบิ่งช่อง Workpoint หรือว่าไปเบิ่งคนที่มันตลกตลกหรือว่าคนที่แบบบ่ได้ถ่ายเฮือนก็แล้วไปอันนี้มันเป็นเวียกข้อยดิมันก็ได้สองเวียกถ่ายคลิปนี่ข้อยก็ได้เงิน ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกว่าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด คลิปเฮ็ด YouTube ว่ามันสร้างบ้านได้ก็อัปเดตให้ทุกคนเบิ่งตลอดเนาะการสร้างบ้านนั่นนี่ ก็เป็นแนวทางบางเทื่ออันใดมันบ่ถูก ก็มีคนคอมเมนต์ว่าบิ๊กปรับแก้ตัวนั้นนี่เด้อก็พอได้ปรับแก้ไป ก็พอได้ปรับแก้ไปหั้นนะ คนคอมเมนต์ก็ได้ อันนี้ว่านี่บ่เวียกเจ้าว่าซั่น ว่าข่อยนี่มาแต่บ้านคำศรีแล้วแบบ ปะให้คำศรีหั้นนะ เพราะว่าทีมงานแต่ละคนหั้น หลังจากส่งสการพ่อคำศรีแล้ว เขาก็ไปหลิ้นบ้านเพิ่นเอากอยบุญส่วงเฮือ ก็บ่มีไผอยู่ดอก เพราะว่ามันแล้วเบิดแล้ว ยังแต่ตั้งกองบุญ ตั้งกองบุญก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่น้องเขานั่นนี่ แต่ว่าเฮาก็มีเวียกก็กลับมา นี่บ่เวียกเจ้า มาถ่ายคลิปกับเพื่อนนี่บ่ว่าซั่น ฮู้อยู่ดอกว่ามีเฮือนใหม่ว่ะ อ้าว ก็ว่า พออยากฝ่ามือนี่ฟาดเข้ากกหู อย่าเลยนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เว้าส่ำหนึ่งซื่อๆ เดี๋ยวเฮาสิมาให้เบิ่งแบบคักๆ เนาะทุกคน ก็คือเห็นหลายคอมเมนต์เนาะว่าเฮือนต่ำ อันนี้เฮาปรับเลนส์วายเนาะ มันก็คือต่ำ แต่ว่าปกติมันก็บ่ได้ต่ำดอก มันเป็นเลนส์วาย แล้วมันเฮ็ดให้หน้าจอมันแวบลง เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ว่าสิถ่ายรายละเอียดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย ปกติเนี่ยมันจะเพียงขอนี่เนาะทุกคนเนาะ มันก็บ่ได้ต่ำดอก ทำอิดก็มีคนคอมเมนต์ ก็แม่นความเขาอยู่เนาะว่าเขาคือบ่เอาดินเขาก่อนจั่งสร้าง แต่ว่าตอนนั้นมันอันนั้นเด้ มันแบบว่าคันสิสร้างทับดินหากะย้านมันบ่แน่นบ่หนา ก็เลยแบบถมใส่เสามันเลย มันจั่งแน่นจั่งหนากว่า นี่นะ มันก็บ่ได้สูง มันเวลาเทพื้นนะ เวลาเทพื้นมันก็บ่ได้เพียงนี่ดอกทุกคน มันบ่ได้เพียงนี่ดอก เพราะว่าเนี่ยขนดินมาใส่ซื่อๆ เขายังสิปรับหน้าดินอยู่ ปรับหน้าดินแล้วก็โบมน้ำ หลังจากปรับหน้าดินแล้วมันก็จะยุบลง มันจะเหลือเพียงพี้แหละ ต่ำๆ เลยแหละ เหลือเพียงขอตัวนี้ยับมานะ เขายังสิสะดินไปอยู่เด้ เพราะว่าบางบ่อนมันยังโกนอยู่ สะดินแปลงหน้าดินเบิด มันก็บ่ได้ต่ำปานใด มันก็ตามคือแบบเฮือนหั้นแหละ เพราะว่าข่อยก็เอาแบบเฮือนให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มันก็เป๊ะๆ แบบเฮือนหั้นแหละ เพราะว่าข่อยก็อยากได้แบบนั้นเด้ ตัวนี้ก็ถมนี่ เห็นบ่นี่ มันจะเพียงขอตัวน่ะ แล้วก็ยับมานี่ มันจะต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่ง อันนี้ดินเอาเข้านี่ มันบ่แม่นว่าเฮ็ดเพียงนี่แล้วก็ขึ้นนี่เลยได๋ เพราะว่ายังสิสะดินให้มันส่ำเฮ็ดคันไดสองขั้นนะอยู่นี่นะ เห็นบ่ทุกคน บัดมันแล้วก็สิให้ทุกคนเบิ่งใหม่เนาะ ยังสิปรับหน้าดินนั่นนี่หลายอย่างอยู่ คือตัวน่ะบ่อนจอดรถมันก็พอดีเลยหั้นแหละทุกคน เห็นบ่ มันก็บ่ได้สูงเกินไป คือคนคอมเมนต์ก็ว่าเฮ็ดบ่อนจอดรถ จอดรถแห่บ่ว่าซั่น คือสูงแท้ มันก็บ่ได้สูง มันก็พอดีเลยแหละ พอดีคานตัวนี้มา คันสิเฮ็ดต่ำกว่าตัวนี้มันก็บ่งามนะ มันต้องล็อกเพียงกับตัวนั้นเลย แม่นบ่ เดี๋ยวแล้วบักเก่ามันก็สิมาคอมเมนต์อีกแล้วถ่ายเฮือนอีกแล้วเอ้า บ่ถ่ายเฮือนใส่ค่อยถ่ายหำบ่ใส่ให้เบิ่ง ของเฮ็ดเฮือนเนาะสิไปถ่ายขับยนต์มันก็บ่เป็นอีกคนเฮ็ดเฮือนมันก็ต้องถ่ายเฮือนแม่นบ่ คันเขาถ่ายไข่ขับยนต์หาถือว่าแปลกแล้วอันนี้ นี่ตัวนี้ก็พอดีปุ๊บ ทางออกหน้าบ้านแล้วก็มันก็มีคนคอมเมนต์อีกเนาะอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่ามัน แม่นบ่ แต่ว่าคันมันหลายคนคอมเมนต์ว่า บ่มีหลายคนออกเห็นคอมเมนต์นึงว่า เฮ็ดอันนี้นี่นะทุกคน มันเป็นคานเฮือนว่าซั่นประตูน้อยเขานี่นะคันเฮารอดเขานี่ถือว่าเฮาขาม อีสังนี่แหละ มันเป็นคานขามหัวมันบ่ดีเขาว่าให้ทุบแก้ออก อันนี้ก็ฝากถามหลายคนเนาะว่ามันควรทุบแก้บ่หรือว่าแต่ว่าข้อยเห็นหลายเฮือนเขาก็เฮ็ดคือกันเดะ แต่ว่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่ามันอันนี้นะ มันเป็นคานเฮือนตัวนี้ ตัวนี้เฮาก็ เฮ็ดเป็น slope นะทุกคนเนาะ เพราะว่าเทลงมานี่เด้ เทลงมานี่รถแล่นขึ้นมาได้เด้มันก็บ่ได้ถึงขั้นว่าสูงปานใดรถสามารถแล่นเข้าได้ ข้างนี้เฮาก็เฮ็ดเป็นค้อยลง ตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นค้อยลงสำหรับไผที่อยากเฮ็ดต่อนะ เฮ็ดสมมุติว่าข้อยสิเทคอนกรีตเนาะทางหน้าบ้านนี่นะ ถ้าไผอยากเฮ็ดต่อก็สมมุติว่าเฮือนหลังนี้เฮ็ดต่อเขาก็เฮ็ดต่อไปเฮ็ดต่อหน้าเฮือนเขาหั้นนะให้เขาไปเทพื้นหน้าเฮือนเขาก็บ่ได้แล้วเพราะว่าดินเขาก็เอามาถมให้บ่ได้เลยจนสุดพู้น แต่ว่าอยู่ทางในเฮือนหั้นมันก็คือสิ แนมเข้าไปหั้นนะ แนมอยู่นี่มันก็คือสิสูงกำแพงนี่นะ บัดมาเบิ่งในความจริงแล้วเบิ่งในเฮือนนี่มันก็บ่ได้สูงนะทุกคนเพราะว่าเราถมสูงเติบ ถมสูงเติบเป็นหยังคือถมสูงเพราะว่า ภายภาคหน้าเด้ทุกคน ภายภาคหน้าเราบ่ฮู้ว่าทางนี่นะเขาสิยกระดับขึ้นสูงเพียงใด เขาสิยกระดับขึ้นสูงเพียงใดเราก็ต้องเฮ็ดเฮือนนี่สูงกว่าทางอยู่แล้ว แม่นบ่เพราะว่าเฮือนหลังนั้นเขาก็เฮ็ดคือกันเห็นบ่ขอตัวนั้นมันน่ะ เขาก็เฮ็ดให้มันสูงกว่าเฮือนอยู่แล้ว มันต้องเฮ็ดให้เฮือนสูงกว่าทาง เวลาภาคหน้าไปสมมุติว่าเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทางสูงมันก็สิพอดีกับเฮือนเลยหั้นนะ เก็บขี้เหงื่อออกมาจูดเบิดเลยนะทุกคนเนาะ จูดบ่ให้มันเหลือขี้เหงื่อเพราะแมทเพราะว่า ต้นหินคานตัวนี้บ่ทันใส่นะเนาะ บ่ทันใส่อันนั้น บางคนนี่ก็โอ้หลายคนคอมเมนต์นะเขาก็บางคนก็มักแหน่บางคนก็บ่มักแหน่เขาก็บ่ได้ซีเรียสดอก บางคนก็ว่าเฮือนเจ้านี่คือเถียงนาข้อยนี่ว่าซั่น ความหมายเขาจั่งใดก็เฮือนคือเถียงนารูปทรงคือเถียงนาบ่หรือว่าเฮือนข้อยมันน้อยส่ำเถียงนาเจ้าบ่หรือว่าจั่งใด อันนี้เฮาก็บ่ได้ถ่ายบ่แม่นว่าอวดนั่นนี่นะทุกคน เพื่อแบบเฮาสร้างมาน้ำพักน้ำแรงหั้นนะ ก็คือทุกคนเห็นหั้นแต่กี้ข่อยมันสิมีอิหยังนะ เฮือนก็ เฮือนทำน้อยอยู่หั้นแหละอันนั้นแหละคือเฮือนข่อยต้นกำเนิดข่อยหั้นนะ เพื่อข่อยสิมีมื้อนี้มันก็บ่แม่นง่ายเนาะ นี่เด้ ทางหลังก็สามารถย่างผ่านได้ ย่างผ่านทะลุเพียนี่ โตกินข้าว อันนี้เราถ่ายเป็นเลนส์กว้างเนาะให้ทุกคนเห็นเบิด มันอาจจะมุมๆเบี้ยวๆไปแน่ ตัวนี้ซอยหลังบ้านเนาะบ่ได้เคยพาทุกคนมาจากเทื่อ ตัวนี้น้ำตกนี่เรายังสิใส่นะอยู่เนาะทุกคนเนาะบ่ได้ตกออกฮอดชายคาดินเขาเด้อเห็นบ่นี่ มันกว้าง มันเพียงนี่นะตกใส่นี่ดินเราเองแต่ว่าเรายังสิใส่อันนั้นอยู่นะ ใส่ร่องน้ำฝนน่ะนะให้น้ำมันตกจุดเดียว ตรงน้ำไว้ใช้ประหยัดไปอีก แล้วก็ย่างมาฮอดซอยนี่บัดนี้ ทะลุมานี่เลย ทะลุมานี่ปุ๊บ ตัวนี้ก็เป็นยังสิเทเบิดอยู่นี่มันเป็นบนห้องน้ำพุ่นแหละ นี่ก็คือห้องน้ำนอก เข้านี่ก็ได้ออกนั่นก็ได้ อุ๊ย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  บักเก่าหักสิมาอีกนี่ ถ่ายเฮือนอีกเลย คันไผบ่มักเบิ่งข้อยถ่ายไปนี่ก็ มีแต่ไปเบิ่งช่องใหม่นะทุกคนเนาะเพราะว่าชีวิตประจำวันข้อยใช้ชีวิตประจำวันมาได้ข้อยก็ถ่ายไปนั่นแหละ การใช้ชีวิตประจำวันแบบใดเพราะว่าแต่ละมื้อข้อยมาเบิ่งเวียกข้อยก็ต้อง ได้ถ่ายนั่นนี่ให้ทุกคนเบิ่ง คันบ่ถ่ายนี่สิถ่ายไปขับยนต์ก็บ่แม่นอีกข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกขับยนต์เนาะคันข้อยเฮ็ดเวียกขับยนต์ข้อยก็น่าจะถ่ายข้อยขับยนต์หั้นแหละ เพราะว่าอันนี้เด้ได้มาเบิ่งนั่นนี่ตลอดก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแบบนี้แหละจักสิถ่ายไปได้ซั้นนะ นี่ก็เฮ็ด จอดประตู มันเป็นทรงกันขโมยนะตัวนี้
สบายด
ทาสีส้มี
มื้อนี้ก็มาพบกับนิตาพากินเนาะ
มีแต่พากินอีกเลย
เอากับพากิน
ตัวนี้ก็ไปแปะใส่นั่น
สบายดีมื้อนี้มาพบกับนิตาพากินเนาะมื้อนี้เฮาสิไปกินหยังขอปลาแซลมอนวะ แม่เราบอกว่าสิไปซื้อปลาแซลมอน
เขาคอมเมนต์ว่าเฮือนเจ้าคือเถียงนานี่
ฮะ
มีคนบอกว่าเฮือนเจ้าคือเถียงนา
มันบ่ได้เป็นเถียงนาแล้วมันเป็นทุ่งนา
มันอยู่ทุ่งนาเนาะ บอกเขาว่าเฮือนเฮานี่คือเถียงนี่ว่าซั่น
เถียงคือหยังเถียงคือ
เถียงนากับกระท่อมอยู่หน้าหั่นนี่
บ่เห็นนะ
จะบ่จักเถียงนาซ้ำบ่ฮู้เถียงนาอย่าแหละ
โอ้เถียงหน้าเถียงหน้า
บ่ฮู้ เพราะว่าเฮือนเราคือเถียงนา
เถียงหน้าอีหยังแต่มันก็บ่ได้คือเดะ
คือใช่บ่
มันเป็นธรรมศาสตร์
มันก็งามในแบบของมันเนาะ
มันก็งามในแบบของงามแล้วแห่งสีงามกว่านี้
เขาว่าบ่งาม งามงามไผงามมันเนาะ
บ่งามทาแล้วมันแห่งสีงาม
มันเพิ่นแล้วเนาะ งามไผงามมันนี่ตายังว่างามไผงามมัน
มันก็งามของมันอยู่เด้
สามารถเอารถเข้ามาจอดได้แล้วเนาะ
มันก็งามของมันอยู่เด้
โอ้นกหลายขนาดพู
ด้านก
ธรรมศาสตร์นะแถวนี้ นกหลาย
ธรรมศาสตร์มีนกหลายอีกนกยังนกเฮียงนกเฮียงก็มี
นกหลาย
นกอินทรีก็มี
นกหลายก็พอได้อันนั้นอยู่
นกอินทรีก็มี
มีบ่
นี่
เนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งอีกเป็นระบบ
ได้สองลูกแล้ว
ตอนนี้มาจากเฮือนใหม่ก็มาแวะสัตว์ปุ่มเป่าเนาะโอ้แตกสาม
ลีดาขนาด
เก่งแท้ เล่นวายก็งามไว้กล้องอันนี้ขนาดเล่นวายเดี๋ยวนี้
ชาโลด
ดอลลี่สัตว์เนาะตอนนี้เขามาแวะหลินบุญเนาะทุกคนเนาะ หลังจากมาเตือนโอ้
ลูกได้
โอ้ดิ
สามกันเลือกให้ลุงแน่ บอ
นิต้าแม่นเว้ย วันด้าดิ วันด้าจักได้หยัง
มา วันนี้ทาได้ สองแล้ว
สู้ขี่นะ คนก็หลายขนาดเนาะ นะ
พ่อแม่เลือกให้ลูกแน่
เจ้าสัตว์ บ่สัตว์บ่พลาด
เย้
พ่อแม่เลือกให้ลูกแน่ได้3 บาทแล้ว
ขอโทษอีกบาทหนึ่ง
สาธุขอให้ได้เรื่องให้แน่
มาท่วงว่าบ่แตกเมื่อกี้นี่
เลือกให้แน่
เอาตา อีหยัง
เอ้า
อีกว่าเดียวตา
โอ้ย จักบาทเลย
ฮะสองสองนะฮะ
เลือกให้ลูกโลดเลือกให้ลูก เลือกให้ได้โอ้ยไอ้กระพดได้ยัง
หน้าตา สัตว์ไหม จักปีแล้วเนี่ย <laughs> เงียบอีก
สาม หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็สัตว์พร้อมแล้วเนาะทุกคนเนาะสัตว์10 บาท10 บาทแตก4พลาดบาทเดียว สัตว์6ลูกพลาดลูกหนึ่งได้แต่หาลูก นิต้าก็ได้ของกินหลายอย่าง คนก็หลายแห่งขนาดเนาะขนาดประมาณเมื่อบุญเนี่ยเพราะว่าเมื่อบุญเฮาสิบ่อยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า สิเดินทางไปท่าแขก ไปคอนเสิร์ตอยู่ท่าแขกก็เลยมาหลอกก่อน นิต้าได้ยัง
ได้นับที่โต๊ะ คนมาเก่งนะจ๊ะ
ได้น้ำสี่ตุ๊ก
คนนั้นมันเก่งกระดาษ
นิต้าก็จักได้อีหยัง ไป ขายบ้างขลอกขลามเต็มนะทุกคน
ตอนนี้เฮาก็มากินตำ
ตอนนี้มากินตำหอยเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นหอยขี่กระต่ายโอ้นี่สองอัน กับหอยนางรม
น้อยน้อย
กินมาได้กินมาได้กินมาได้โอ้
ใช่ คือคนนั้นเยอะดัน
แคมของนะทุกคนเนาะ
คนนู้นบิ๊กกันน้อยมาดันนี่
เดี๋ยวสิปิด ฮะ
ย่าน
ดันนี่นี่
ย่านหอยเนาะ
ดันนะ
ตาปิดคลิปเลยตา
คลิปนี้ก็จบ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซีพอลูกแม่ลูกห้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเนาะ เด้ บ๊ายบายเด้อ